สวัสดีเจ้า ปิ๊กมาปะกั๋นแหมแล้วกับพิมพ์จากช่อง Gold Today ทองวันนี้เจ้า วันนี้เนี่ยเราจะมาอู้กั๋นถึงเรื่องที่หลายคนกำลังร้อนอกร้อนใจขนาด ว่าด้วยเรื่องราคาทองคำที่มันฮ้อนแฮงแต๊ๆ เลย เอาแหละ คำถามที่ทุกคนคาใจกันอยู่ตอนนี้เลยนะเจ้า ก็คือมันเกิดอะหยังขึ้นกับราคาทองในคืนวันที่ 29 มกราคมกันแน่ อยู่ดีๆ ทำไมมันถึงร่วงลงมาได้แฮงขนาดนี้ โอเค เรามาเจาะลึกไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่าเจ้า การร่วงครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันคือการดิ่งพสุธาของจริง เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันเลยว่ามันน่าตกใจขนาดไหน คือต้องบอกว่าก่อนที่มันจะร่วงเนี่ยนะเจ้า บรรยากาศนี่มันคึกคักสุดๆ ราคาพุ่งไปทำจุดสูงสุดใหม่เลยที่ 5,600 เหรียญ อารมณ์ตอนนั้นคือเหมือนทุกคนอยู่ในงานปาร์ตี้ที่มันมากๆ เลยเจ้า แล้วอยู่ๆ พรึบเดียวเลยเจ้า ในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง มันดิ่งวูบลงมาเกือบ 500 จุด ไปอยู่ที่ 5,100 เหรียญ โอ้โห บอกเลยว่าใจหายแวบ มันมีคำพูดหนึ่งที่อธิบายภาพนี้ได้ชัดเป๊ะเลยนะเจ้า เขาบอกว่า ตอนขึ้นน่ะเหมือนเดินขึ้นบันได แต่พอตอนลงเนี่ยเหมือนลงลิฟต์ โอ้โห ชัดเจนเลย สิ่งที่ค่อยๆ ไต่ขึ้นมาตั้งนาน หายไปในพริบตาเดียว เอ๊ะ แล้วสาเหตุจริงๆ มันมาจากอะไรกันแน่ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์คนเราล้วนๆ เลย หรือที่ในวงการเขามีศัพท์เรียกเท่ๆ ว่า อาการธาตุไฟเข้าแทรกนั่นเองเจ้า พิมพ์ชอบคำนี้มากๆ เลยนะเจ้า ธาตุไฟเข้าแทรก ฟังแล้วเห็นภาพเลย มันคือจังหวะที่ความโลภมันเข้าครอบงำเราเต็มๆ อะเจ้า อาการ FOMO หรือว่า fear of missing out กลัวตกรถไฟขบวนสุดท้าย มันรุนแรงจนแบบไม่ไหวแล้ว ต้องโดดเข้าไปซื้อให้ได้ ไม่ว่าราคาจะอยู่ตรงไหนก็ตาม นี่แหละเจ้า คือวงจรที่ โอ้โห เจ็บปวดจริงๆ นะเจ้า เริ่มจากที่เราเห็นราคามันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วความรู้สึกกลัวตกรถมันก็เริ่มทำงาน จนในที่สุดความโลภก็ชนะทุกสิ่ง เราก็เลยกระโดดเข้าไปซื้อตรงยอดดอยพอดีเป๊ะเลย แล้วรอบนี้เนี่ย คนที่มาเติมฟืนเข้ากองไฟ ไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยธรรมดาธรรมดานะเจ้า แต่มันมีการใช้เงินกู้หรือที่เรียกว่า leverage จำนวนมหาศาลเข้ามาเล่นด้วย โดยเฉพาะจากตลาดฝั่งจีน นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้โครงสร้างราคาทั้งหมดมันเปราะบางมากๆ เลย นอกเหนือจากเรื่องอารมณ์แล้วเนี่ย ในทางเทคนิคหรือถ้าเราไปส่องกราฟดูเนี่ย มันก็มีสัญญาณเตือนมาสักพักแล้วเหมือนกันนะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ตรงนี้อะอยากให้อธิบายแบบนี้เจ้า ลองนึกภาพตามนะ ว่าราคาทองมันเหมือนคนกำลังปีนเขาที่มันชันมากๆ คือปีนขึ้นไปอย่างเดียวเลย ไม่มีการหยุดพักสร้างฐาน หรือว่าหาที่เกาะที่มั่นคงเลย พอถึงเวลาที่พลาดพลั้งขึ้นมา มันก็เลยไม่มีตาข่าย หรือว่าฐานอะไรมารองรับเลยเจ้า ก็เลยร่วงลงมาลึกอย่างที่เห็นนี่แหละ สรุปง่ายๆ ก็คือเหตุการณ์นี้มันทำให้กราฟในระยะสั้นๆ เนี่ยเขาเรียกว่าเสียทรงไปเรียบร้อยแล้วเจ้า ตลาดก็เลยต้องขอเวลาพักฟื้นทำใจกันสักหน่อย แล้วแบบนี้มันจะจบขาขึ้นแล้วหรือยังล่ะ ใจเย็นๆ ก่อนเจ้า อาจจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว มาลองดูบทวิเคราะห์กันดีกว่า ว่าผู้เชี่ยวชาญเขามองว่ายังไงกันต่อไป นักวิเคราะห์เขามองว่าเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ตลาดพักเหนื่อยก่อน หรือที่เรียกกันว่าพักฐานนั่นแหละเจ้า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นการสร้างฐานให้แข็งแรง ก่อนที่จะมีแรงวิ่งขึ้นไปต่อในรอบใหม่ ทีนี้มาดูแนวรับสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันดีกว่า เหมือนเป็นด่านๆ ที่ต้องคอยดู ด่านแรกเลยคือต้องพยายามกลับไปยืนเหนือ 5,100 เหรียญให้ได้ ถ้าทำได้นี่คือสวยเลย แต่ถ้าเกิดหลุดลงไปอีก ก็ไม่ต้องตกใจนะเจ้า ยังมีด่านถัดไปที่ 4,900 หรือถ้าสถานการณ์มันโหดร้ายสุดๆ ก็อาจจะลงไปแตะ 4,600 เหรียญ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีคนรอช้อนซื้อกันเพียบเลยเจ้า เอาล่ะ พักเรื่องเครียดๆ ไว้ก่อน มาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดกันแล้ว มาดูเป้าหมายในระยะยาวกันดีกว่า ว่ามันมีโอกาสจะไปได้ไกลขนาดไหน พอตลาดมันตั้งหลักได้แล้วเนี่ยนะเจ้า ด่านใหญ่ด่านแรกเลยที่หลายคนมองข้ามช็อตไปแล้วก็คือ 6,000 เหรียญ ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้นะ จะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ เลยเจ้า แล้วถ้าเครื่องยังแรงดีไม่มีตกนะเจ้า เป้าต่อไปที่เขาเริ่มพูดถึงกันหนาหูแล้วเนี่ย ก็คือ 7,000 เหรียญ โอ้โหยเริ่มเห็นภาพใหญ่กันแล้วใช่ไหมเจ้า และนี่คือภาพสุดท้ายที่ทุกคนอยากเห็น ถ้ามันไปถึง 7,000 เหรียญได้จริง ๆ นั่นอาจจะหมายความว่า เราจะได้เห็นราคาทองคำบ้านเรา แตะบาทละ 100,000 บาท ทีนี้สำหรับใครที่อาจจะเผลอเข้าไปซื้อแถวแถวยอดดอยพอดี ฟังทางนี้ก่อนนะเจ้า อย่าเพิ่งท้อ เพราะเขาบอกกันว่า รอบนี้เนี่ยตลาดมันเคลื่อนไหวเร็วมาก นั่นก็แปลว่าเวลาที่ต้องรอให้ราคามันกลับมารับเนี่ย อาจจะสั้นกว่ารอบก่อนๆ เยอะเลย อาจจะแค่ไม่กี่เดือน ไม่ใช่หลายปีเหมือนเมื่อก่อนละเจ้า สุดท้ายเลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คิดกันนะเจ้า ว่าจริงๆ แล้ว การปรับฐานแรงๆ ที่แสนเจ็บปวดครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นก็ได้นะ เพื่อที่จะสลัดความร้อนแรงที่มันมากเกินไปออกไป แล้วก็เตรียมตลาดให้พร้อมสำหรับการขึ้นรอบใหม่ที่แข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนกว่าเดิม ถ้าเรื่องราวที่พิมพ์เอามาเล่าให้ฟังวันนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Gold Today ทองวันนี้ของเราเตเนอร์ มีคำถามอะหยังเกี่ยวกับตลาดทองคำก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวพิมพ์จะไปหาคำตอบมาให้ในครั้งต่อไปนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า